สวัสดีครับชาว วัน ต้องนับวันก่อนนะพอดีว่าไม่ได้อัดนานเนาะ ชาววันพุธนะครับคลิปนี้นะครับเป็นการทำนายโดยกว้างนะครับไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งเนาะอันไหนที่ไม่ดีไม่ต้องไม่ใช่ก็ไม่ต้องรับไปนะครับคลิปนี้จะเน้นในเรื่องของความรักอย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย สำหรับคนที่ต้องการดูดวงเป็นภาพรวมทั่วไปนะครับโดทำแยกไว้ให้แล้วเนาะก็สามารถดูได้เลยนะครับของเดือนมีนานะครับอันนี้เป็นของความรักของเดือนมีนาอย่างเดียวนะครับ ก็ เดี๋ยว สำหรับผู้ที่ ต้องการดูดวงส่วนตัวนะครับโด ทิ้ง Line ไว้ให้แล้วนะครับสำหรับใต้คลิปนะครับก็ไม่ต้องกังวลนะครับก็ถ้าเกิดว่า สนใจนะครับเข้ามาแล้วก็สามารถทักเข้ามานะครับสำหรับต้องการดูดวงส่วนตัวเนาะนะครับแล้วก็ อันไหนที่ไม่ดีไม่ต้องไม่ใช่อย่างที่เราบอกนะครับก็ไม่ต้องรับไปส่วนอันไหนที่ รู้สึกว่า ตรงกับคุณหรือค่อนข้างตรงกับคุณก็สามารถรับไปได้นะครับหรือเป็นเรื่องที่ดีนะครับหรือเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาก็สามารถรับไปได้ก่อนนะครับหรือถ้าเกิดว่าไม่สะดวกดูกับโดก็สามารถดูดวงกับผู้พยากรณ์ที่ท่านไว้ใจได้นะครับโอเค เรามาเริ่มกันที่คนวัน พุธเนาะ ต้องขอใช้เวลาในการซับไพ่นิดนึงนะเพราะว่ามาถึงก็เปิดมาก็อัดเลยนะครับเครื่องติดช้านิดนึงนะครับพอดีว่า ห่างไปประมาณวันหนึ่งหรือ2วันได้นะครับ ตอนแรกว่าจะปรับให้เหลือ2กองแต่ไปมาก็คือปรับให้เป็นกองเดียวแหละจะได้อ่านง่ายหน่อยนะครับเพราะว่าพอโฟกัส2กองแล้วเราก็จะโอ้โหดูไปบางทีพลังงานมันก็แตกไป <laughs> นะครับอ่ะ โอ้ อือฮึ The Sun อ่ะอย่างแรกก่อนสิ่งที่เราเห็นตอนนี้นะครับสำหรับคนที่เกิดวันพุธนะดูได้ทั้งพุธกลางวันและพุธกลางคืนนะครับก็ ที่โดเห็นเนี่ยมันมีในเรื่อง โดยรวมของความรักแล้วพูดตรงๆเลยว่าโอ้ คุณเหมือน คู่พารวยเหมือนกันนะเอาจริงๆสำหรับคนที่เกิดวันนี้เนาะ มันมีแม้กระทั่งว่ามันเหมือนความสุขอะมันเหมือนมีความสุขมันเหมือนมีความสบายใจ อิ่มเอมอะไรกันมากขึ้นนะครับแต่นะมันก็มีแต่เหมือนกันแต่ตรงไหนตรงที่ว่า1คนรักอะครับบางทีเขาอาจจะ1พูดถึงในเรื่องของการขยับขยายความสัมพันธ์ ซึ่ง ถามว่าแล้วทำไมต้องแต่ ผลลัพธ์ที่ตามมาคือมันเหมือนกับว่า มันมีบางคนในที่นี้ไม่พร้อม มีบางคนในที่นี้ไม่พร้อมในความสัมพันธ์ครับ พอคุยกันแล้วว่า มันก็โอเคมันก็อยู่กันได้เนาะ ในอีกกรณีหนึ่งก็ต้องบอกว่ามันอาจจะมีความสัมพันธ์บางอย่างที่แทรกเข้ามา ตั้งแต่แรกแล้วนะครับแต่ทีเนี้ย คนที่เป็นตัวจริงของคุณนะครับเหมือนกับว่าคนมีคู่ก่อนนะ คนที่เป็นตัวจริงของบอกว่า ทำให้มันดีขึ้นได้ไหม ถ้ามันทำให้ดีขึ้นไม่ได้เราไม่ไปต่อนะ ต้องบอกแบบนี้เลยครับถ้ามันดีขึ้นไม่ได้มันเหมือนกับว่าเราก็ไม่ไปต่อนะอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่ง บางทีมันเป็นเหมือน1ความห่างไกลกัน2คือบางอย่างอะในความรู้สึกคือ โดยมีความรู้สึกว่าเขาเหมือนไม่อยากไปต่อด้วยนะ คือ ถ้าเป็นตัวฝั่งคุณเองอะ ถ้าเกิดขึ้นสลับกันยังไงก็บอกดูด้วยนะแต่หมายถึงว่า มันเหมือนฝั่งนึงอะน่าจะมีความสัมพันธ์ที่แบบ อยากจะแทรกเข้ามา หรือมีมาก่อนหน้านี้แล้วด้วยนะ มันเหมือนกับว่าอาจจะมีในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่มาเป็นประเด็นนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่าโดยรวมแล้วมันเหมือนอยากจะพัฒนาแต่มันอาจจะติดด้วยหลายๆอย่างเช่น การอยู่ห่างกันการสื่อสารกันที่น้อยลงน้อยลงจริงๆครับแล้วมันเหมือนทำงานทำเงินกันซะเยอะ จนไม่มีเวลาให้กันก็ได้ในบางคู่นะครับ ทีนี้พอมาเข้ากลางเดือน โดเห็นเลยว่าพอ ต้นเดือนอ่ะมันเปิดมาค่อนข้างสวยแหละแต่มันเหมือนกับว่า ต่างฝ่ายต่างไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่เนาะ มันจะมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งที่แบบ เข้าใจพูดเข้าใจอะไรแฟนน่ะเนาะคือน่าจะแบบสร้าง เรียกว่าอะไร สนามอารมณ์ <laughs> สร้างสนามอารมณ์กันขึ้นมาแล้วจนแบบพอถึงเวลาปั๊บอ่ะง้อ พอมีความรู้สึกว่าแฟนเป็นอะไรรู้สึกว่าแฟนมันตังหงิดตังหงิดไปก็เนี่ยง้อนะแต่ว่า แฟนเริ่มไม่เอาแล้ว <laughs> เริ่มไม่เอาแล้วไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ย แต่ถามว่าที่ยังอยู่กันด้วยคืออะไร การเงิน ในอีกกรณีหนึ่งก็ต้องบอกว่า มันเหมือนกับว่าด้วยความที่พอเราทำงานทำเงินเยอะจนมันไม่มีเวลาให้กันอ่ะมันกลายเป็นมันลดลงจริงๆนะครับในบางคู่มันเหมือนกับว่าต่างฝ่ายต่างหันหลังให้กันแล้วไปเหมือนไปโฟกัสเรื่องการสร้างเนื้อสร้างตัวแล้วความหวานมันไปอยู่ตรงไหนอะ ในบางคู่นะ แต่ถามว่ามันมีเรื่องที่สบายอกสบายใจอย่างหนึ่งว่าการเงินอาจจะไม่ได้พร่องหน้าที่ความรับผิดชอบอะไรยังมีให้กันอยู่ แต่ความหวานนั้นมันไม่มี พอถึงปลายเดือนครับอันนี้หนักเลย ถ้ากลางเดือนไม่มีการพูดคุยกันนะ มีการบล็อกเกิดขึ้น มีการบล็อกเกิดขึ้น แล้ว มันทิ้งให้อีกคนหนึ่งต้องคิด คิด แล้วโดยรวมอ่ะมันเหมือนกับว่า มันมีความเป็นเด็กกันเนาะ ในความสัมพันธ์อ่ะต้องบอกแบบนี้เลยครับมันเหมือนกับว่า แอบดื้ออ่ะ <laughs> แอบดื้อเป็นเด็กเลยอ่ะแล้วแบบเหมือนจะคุยกันไม่ได้หรือบางทีอ่ะบางคู่ที่แต่งงานกันแล้วนะมันมีในเรื่องของเรื่องบุตรเรื่องลูกหรือแบบ คนรอบตัวบุตรบริวารอะไรอย่างเงี้ย ที่แบบ มันเป็นแกลบ ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน คนรอบตัวทำผิดอะครับต้องพูดแบบนี้เลย ในบางคู่ก็ต้องบอกว่ามันถ้ามันมีในเรื่องของ third party เนาะมาแต่แรกรักสามเศร้าอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องบอกว่า ถ้าคุณไม่หยุด ฉันไปแล้วนะ ต้องบอกแบบนี้เลยนะครับมันเหมือนกับว่า1รับผิดชอบ2คนไม่ได้ รับผิดชอบ2คนไม่ได้รับผิดชอบคนเดียวก็ยังจะไม่ไหว ก็เลยมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งน่าจะยื่นคำขาดอะไรบางอย่าง เช่น1ก็ขออยู่ห่างตามปกติ แต่ทำหน้าที่ปกติแต่ขอแบบว่าความหวานลดลงแล้วกัน ไม่อยากรู้สึกอะไรมาก ไม่อยากรู้สึกเยอะ จนเกินพอดีนะครับมันก็เลยขึ้นมาแบบนี้เนาะ <coughs> ทีนี้ในบรรดาแฟนของคนวันพุธเป็นยังไงบ้างนะ ใบแรกก่อน The Wheel of Fortune ขึ้นมามันมีในเรื่องของการตั้งครรภ์จริงๆครับซึ่ง หรือบางทีมันมีในเรื่องของอยากปรับตัวเข้าหาอยากอะไรนี่ให้คือโดมพูดแต่แรกแล้วว่าบางทีมันมีแบบยกระดับความสัมพันธ์ซึ่ง ถ้าเกิดเป็นคนวันพฤหัสด้วยนะ อาจจะมีแนวโน้มในเรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์ แต่ อยากหรือในอีกกรณีหนึ่งมันเหมือนกับว่า คุณอาจจะ นิดคิดถึงคนเก่าๆหรือคิดถึงความสัมพันธ์หรือคิดถึงอะไรที่มันเป็นความรู้สึกดีๆร่วมกันอ่ะ หรือมันอาจจะเป็นการง้อกันเพื่อที่ให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นก็ได้นะ คนต่อมาอ่ะเนี่ย8ถ้วย จริงๆเขาใจเขาก็ยังอยู่กับคุณนะครับแต่มันเหมือน ความห่าง บางคนทำงานไกลกันเนาะเพราะมันมีขึ้นเดทมาแต่แรกละ ด้วยความห่างอ่ะมันมีความรู้สึก ลึกๆเหมือนความน้อยใจเหมือนกันนะเอาจริงๆว่า ก็อยู่ห่างก็ว่ายากแล้วแล้วทำไมไม่ยอมปรับให้มันเข้าหากันสักทีอะไรอย่างเงี้ยในบางคู่นะบางวัน ถ้ามองตามราศีก็มีนกรกฎพิจิกอะครับSeven of Wands คนนี้มันเหมือนกับว่า เขาค่อนข้างมีภาระเขาค่อนข้างเยอะเนาะ แล้วบางทีถ้าเกิดว่าคุยกันไม่รู้เรื่องบางทีเขา ก็ตัดไปเลยก็มี ซึ่งอันเนี้ยมันทำให้ หลายๆอย่างก็ ดูเป็นไปได้ยากหรือบางทีเขาอาจจะรอคอยแล้ว เขาก็ปักหลักนะแต่ ขอ ไม่พูดในเวลาที่เรา อารมณ์เขาไม่ปกติ อารมณ์เขาไม่ปกติ ทีนี้ถ้ามาประกบกัน3ใบมันจะอ่านได้ยังไง อย่างแรกเนาะดูเห็นก่อนว่า คือมันมีการปรับตัวกันจริงๆแหละ มันมีการปรับตัวกันจริงๆแต่มันเหมือนกับว่าฝั่งใดฝั่งหนึ่งอะครับพอปรับตัวให้แล้ว ปรับตัวได้แต่ ใจมันก็ยังมีแบบมันมีเรื่องเก่าๆเข้ามา ที่โดเห็นนะมันมีในเรื่องของการพูดคุยแล้วบางที มันมีเรื่องเก่าๆตีกลับขึ้นมา หรือบางทีมันมีปัญหาจุกจิกภาระอะไรบางอย่างที่งานเขาก็เยอะด้วยแล้วมันเหมือนกับว่าการปรับตัวอะไรอย่างเงี้ยเข้าหากันมันก็เลยเป็นเรื่องยาก ในอีกกรณีหนึ่งเขาอาจจะต้องทำงานไกลๆอ่ะซึ่งก็อยากให้กำลังใจกันนะอยากแบบให้กำลังใจกันนิดนึงว่าบางทีเขาอยู่ไกลอยู่แล้ว แล้ว ห่างตัวแล้วเขาก็กังวลเขากังวลว่า มันจะทำให้คุณไปมีคนอื่นได้ไหมหรือบางทีมันอาจจะทำให้คุณ นอกลู่นอกทางเกเรอะไรอย่างเงี้ยมันมีเหมือนกันนะครับ ซึ่งก็อยากให้กำลังใจกันเยอะๆเนาะ ในคนมีคู่ นะครับ คนโสด เอาโสดสนิทก่อนนะ โสดสนิทเนี่ยต้องบอกก่อนว่า คุณทำงานทำเงินค่อนข้างเยอะเนาะ จนเรื่องความรักบางทีก็แบบเฉาไปเลยอะเฉาไปเลยในบางคนอะ มันเหมือนกับว่าแล้วบางทีบางคนมีเกณฑ์ในเรื่องของการป่วยด้วยนะ ป่วยแบบว่า ด้วยความที่โหมงานหนักเนาะแต่ด้วยความที่ว่าพอคุณโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินเยอะ สำหรับคนที่เข้ามาเนี่ยโดก็ต้องบอกก่อนเลยว่า1เขาอาจจะมีพันธะครับ โดแปลอย่างอื่นไม่ได้เลยเพราะว่ามันมีในเรื่องของ1เรื่องการเงินที่บางทีเขาละลังแล้วก็มีลูกติดมีอะไรอย่างเงี้ยหรือบางทีมีปัญหาที่บางทีเราก็ต้องไปช่วยแก้ ซึ่งอันเนี้ย ก็ พูดยากเหมือนกันเนาะ ว่าแบบ เราจะยังไงได้อะไรเงี้ย เราจะยังไงกับเขาได้อะไรเงี้ยครับซึ่ง มันเป็นอะไรที่พูดยากเหมือนกันแต่ถามว่าในสังคมสมัยนี้เนาะมันเป็นเรื่องของการให้โอกาสอะทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วมันก็เป็นเรื่องของการให้โอกาสผมมองว่าเป็นเรื่องของการให้โอกาส แต่ในขณะเดียวกันน่ะน่าจะคนที่เข้ามาบางทีอยากให้สแกนดีๆนิดนึงมันเหมือนกับว่ามันมีอะไรที่เขาพูดไม่หมด ซึ่งมาทำให้คุณน่ะ มากังวลทีหลังได้ด้วยนะ แล้วพอมารู้ความจริงอาจจะเป็นช่วงท้ายๆเดือนปลายเดือนไปแล้วอะไรเงี้ยมันทำให้คุณกังวลได้เหมือนกันนะครับในช่วงท้ายเดือนปลายเดือนไปแล้วอะไรเงี้ย ทีนี้ สำหรับ วิธีแก้ไขปัญหาเป็นไงบ้างเนาะ ไพ่แนะนำอะไรนะครับ อีกสำรับหนึ่งนะ Queen of Cups ขึ้นมา ถ้าคุณนิ่งได้นะเดือนนี้ คนมีคู่นะถ้าคุณนิ่งคุณปล่อยวางในบางเรื่อง เพราะโดเห็นเลยว่าบางคนนะมันมีในเรื่องของความคิดมากเนาะ ความวิตกกังวล หลายๆอย่างอะ แต่ไม่วู่วามนะครับ มันมีเรื่องของความที่คุณไม่วู่วามในความสัมพันธ์ว่า มันจะ หรือบางทีไพ่อาจจะแนะนำอีกอย่างหนึ่งว่าไม่อยากให้วู่วามในความสัมพันธ์ ไม่อยากให้ด่วนตัดสินใจอะไรที่มันเป็นแบบ เรื่องที่ค่อนข้าง เจ็บปวดทั้งสองฝั่งเนาะ ยิ่งบางคนแบบคบกันแล้วแบบบางทีมีพ่อมีแม่ที่แบบเขารับรู้รับทราบด้วยอะไรเงี้ยครับ มันก็เลยเป็นลักษณะที่ว่าบางทีอะ อาจจะต้อง เขาเรียกว่าอะไร ถ้าคือความสัมพันธ์ที่มันแทรกเข้ามาโดคนเห็นค่อนข้างน้อย แต่ถ้ามันมีมาก่อนหน้านี้ก็ต้องบอกว่ามันอาจจะต้องมีการเก็บข้อมูลดีๆนิดนึง แล้วเพื่ออะไรเพื่อมาพินิจพิจารณากับตัวเองทีหนึ่งว่าจะอยู่ต่อหรือจะไปในความสัมพันธ์ ในคู่ที่ไม่มีปัญหาเลยเนี่ยก็ต้องบอกว่า มันมีในเรื่อง ความน้อยใจแหละหลักๆที่โดเห็นนะมันมีในเรื่องของความน้อยใจหลักๆหนึ่ง คือ รักนะแต่น้อยใจกันมากมาก <laughs> น้อยอกน้อยใจว่าแบบฉันก็ทำงานฉันก็ทำเงินนะอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นไพ่ก็เลยขึ้นว่าอย่าน้อยใจกันนะ <laughs> ประมาณนั้น คนโสดเหรอคนโสดเนี่ยคงแนะนำว่าแบบ การที่คุณโฟกัสกับตัวเองมันก็เป็นเรื่องดี แต่บางทีอะครับ การสแกนคนที่เข้ามาบางทีก็ ด้วยเหมือนกันก็มีส่วนด้วยเหมือนกันที่บางทีอาจจะต้องดูดีก่อนไหมว่าเขามาเพื่อผลประโยชน์อะไรบางอย่างหรือเปล่าซึ่งโดก็เห็นจริงๆอ่ะมันมีนะครับในเรื่องของการเงินเนาะหลักๆหรือบางทีเขาอาจจะมีพันธะอะไรบางอย่างเรารับได้มากน้อยแค่ไหนเนาะ ถ้ารับได้แล้วก็มันเหมือนกับว่าให้โฟกัสอยู่กับตัวเองก่อนว่าหรือทบทวนดีๆในความสัมพันธ์นะครับว่า เราจะพัฒนาต่อกับคนนี้เขาอาจจะเป็นพ่อคนแม่คนให้กับเราได้ไหมหรือบางทีอาจจะเป็นคู่ชีวิตให้กับเราได้ดีจริงๆหรือเปล่าอะไรเงี้ย พอเปิดมามันอาจจะมีในเรื่องของพันธะหรือนิสัยบางอย่างที่บางทีมันปรับเข้าหากันไม่ได้เนาะ ก็ต้องดูดีๆนะครับว่าเป็นกรณีไหนนะครับอ่ะ ทีนี้ Oracle อยากบอกอะไรนะครับ โดจะทยอยทำไปทีละ วันสองวันนะครับโดไม่ค่อยอยากจะรีบเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นครั้งแรกด้วยที่โดทำในของเดือนมีนาด้วยนะ Be spontaneous ครับ คนมีคู่เนาะอย่างแรกคือ มันมีจริงๆแหละในเรื่องของการให้และการรับที่เท่ากัน มันเป็นเรื่องของการให้โอกาสกันด้วยนะ ว่าคนเนี้ย คนที่คุณเลือกมาแล้วว่าเป็นคู่ชีวิตของคุณน่ะ บางทีเขาอาจจะมันก็มีบ้างแหละในเรื่องของความเจ้าชู้มีอะไรเงี้ย รับได้มากน้อยแค่ไหน ถามใจคุณดีๆนะ บอกแค่นี้เลยครับ เจ้าชู้บ้าง หวั่นไหวบ้างอะไรเงี้ยในกรณีว่าถ้าไม่มีในเรื่องแบบนี้แบบ มันไม่ได้ผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าอะไรเงี้ยเนาะ ก็ต้องบอกว่ามันเหมือนกับ อาจจะมีการปรับความเข้าใจกันก่อนไหมว่าเราจะอยู่กันด้วยยังไงเราจะมีอนาคตร่วมกันอยู่ไหมอะไรเงี้ยครับสำหรับคนมีคู่ นะครับ แล้วอย่าให้ฝั่งใดฝั่งหนึ่งมีความน้อยอกน้อยใจว่าฉันพยายามอยู่ฝ่ายเดียว นะครับต้องบอกแบบนี้เลย คนโสดก็ต้องบอกว่า บางคนน่ะมันมีแบบว่าเข้ามาเปย์คุณหรือเอาไปให้ เข้ามาให้คุณเปย์ด้วยนะแต่ถามว่า แล้วคุณได้อะไรจากการเปย์เขาล่ะ <laughs> เปย์ในสิ่งที่เราเสียผลประโยชน์เนาะบางทีโดไม่แนะนำนะ แต่ถ้าเปย์กันในเรื่องความรู้สึก ให้และรับที่เท่ากันอันนี้โดโอเคนะโดซื้อความคิดนี้นะครับ แบบว่า อยากให้ของในวันสำคัญอยากดูแลกันในวันที่ เราอ่อนแอเราอ่อนไหวหรือแม้กระทั่งเราร่วมทุกข์ร่วมสุขไปด้วยกันอ่ะ ประมาณนั้นนะครับ มันเหมือนเราช่วยกันแชร์เนาะในบางเรื่องนะครับมันไม่ใช่แค่ว่าคุณจะร่วมสุขอย่างเดียวคุณจะร่วมทุกข์อย่างเดียว คู่แบบนี้คุณอยากเอาเข้ามาในชีวิตจริงๆหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องช่วยกันคิดดีๆนะครับ อ่ะขึ้นมา2ใบเลย Breakthrough นะครับทลายกำแพงเนาะ โดเห็นจริงๆแหละในช่วงปลายเดือนนะครับมันจะมีในเรื่องของการบล็อกกันทางความรู้สึกอาจจะไม่ได้บล็อกโซเชียลนะแต่มันมีในเรื่องของการบล็อกทางความรู้สึกซึ่งบางทีหรือในอีกกรณีหนึ่งไม่บล็อกกันครับแต่บางทีอ่ะฝั่งหนึ่งยอมเข้าหาแต่ก็บล็อกตัวไปบล็อกใจไปอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง มันก็เหนื่อยเนาะ <laughs> มันก็เหนื่อยเนาะในความสัมพันธ์อะบางทีมันก็เหนื่อย มันเหมือนกับว่าแทนที่จะปรับตัวหากันมันก็ไม่ปรับแล้วอะไรอย่างเงี้ย อาจจะไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินกันจนเกินไปจนบางทีไม่มีเวลาใส่ใจความรู้สึกของกันและกันด้วยก็มีนะครับในบางคู่คนโสดเนี่ยก็ต้องบอกว่า จริงอยู่ว่าคุณอาจจะเคยเจออะไรบางอย่างในความสัมพันธ์ที่มันไม่ปกติมา จนคุณนะเคยตัดจบไปแล้วอะไรเงี้ย ไพ่ก็เลยบอกว่า ลดกำแพงลงมาหน่อยก็ได้ ทำทุกอย่างให้มันเป็นความธรรมชาติและความสวยงามคุณอะมันอาจจะมีสิ่งใหม่ๆรอคุณอยู่ก็ได้ ไม่ต้องสร้างสเปคที่สูงอะครับเพราะไม่มีโดไม่เคยเห็นใครได้ตรงสเปคสักคน แต่ถ้าใครได้ตรงสเปคก็ถือว่า1คุณทำบุญมาดี2คือ <laughs> 2คือคุณอาจจะเจอคนที่แบบ ศีลเสมอกับคุณด้วยแหละเนาะ ก็อันนั้นก็ถือว่าเป็นความโชคดีของแต่ละคนเนาะโดไม่หมายนะครับโดไม่จัดแล้วกัน แต่ว่าบางครั้งการที่ออกไปเจอประสบการณ์ใหม่ๆการใช้ชีวิตในรูปแบบใหม่ๆหรือบางทีเปลี่ยน เคยเจอคน type นี้อาจจะลองเปลี่ยนไปชอบอีก type หนึ่งก็ได้ที่แบบเราไม่เคยชอบเลยอะไรเงี้ยก็อาจจะมีผลในเรื่องของความรักนะครับ Celebrate different อย่างแรกคุณต้องเข้าใจก่อนเนาะ โดเห็นในเรื่องของระยะทางที่มันมีแกลบเข้ามาในสำหรับชีวิตคู่สำหรับคนที่มีคู่ที่แบบแล้วไกลกันมากอะไรเงี้ยคุณก็ต้องเข้าใจและยอมรับในความต่างจริงๆนะครับหรือการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์เนี่ย เราต้องคุยกันเยอะอะมันเหมือนกับว่าต้องคุยว่าครอบครัวฝั่งนี้เขาชอบอะไรครอบครัวฝั่งนี้เขาไม่ชอบอะไรหรือแม้กระทั่งตัวคุณเองอะชอบอะไรฝั่งหนึ่งเขาชอบอะไรมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ วนเวียนแบบนี้ไปทั้งเดือน เราต้องบอกแบบนี้เลยเพราะว่าอีกคนนึง hard worker มากแต่อีกคนนึงอ่ะแบบ 50-50 work hard play harder อะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นทรงนี้ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันอยู่ที่การปรับตัวของแต่ละคู่เลยครับว่าในเมื่อคู่เรามันมีความแตกต่าง แล้วยิ่งถ้าในบางคู่อ่ะมันมีในเรื่องของระยะทางเข้ามาด้วย เราปรับเข้าหากันได้มากน้อยแค่ไหนอย่าให้เอาความสัมพันธ์ที่แบบยิ่งไกลกันมากแล้วมาทำให้กังวล ซึ่งอันนี้เหนื่อยแน่ๆถ้าเหนื่อยเรารับได้ก็รับไปนะ แต่ถ้าเหนื่อยแล้วรับไม่ได้ก็อย่าเอาเข้ามาในความสัมพันธ์นะครับสำหรับคนที่โสดเนาะ สำหรับคนที่มีคู่ก็อย่างที่โดบอกครับมันเหมือนกับว่าต้องปรับกันหลายๆอย่างเนาะเพราะว่า คุณอาจจะเจอคู่ที่ต่างกันในทาง ความรู้สึก หรือต่างในเรื่องของการใช้ชีวิต มันก็ต้อง ดูทัศนคติในบางอย่างที่เหมือนกันในความที่ใช้ชีวิตต่างกันอะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องมันจะต้องมีสักอย่างแหละไม่งั้นคุณคงไม่คบกันหรอกประมาณนั้นนะครับขอบคุณนะครับสำหรับชาววันพุธนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะโดจะพยายามปรับนะครับเพราะนี่เป็นครั้งแรกเนาะอาจจะไม่ smooth เท่าที่ควรนะครับแต่ก็จะทำให้ดีที่สุดนะครับขอบคุณมากนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ